สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ บุคคลกันครับ บุคคลที่เป็นบุคคลแห่งปีเลยเนี่ยใครกันนะครับผมจะเป็นบุคคลที่ส่งผลต่อโลกใบนี้เนี่ยมากที่สุดเลยจนถูกได้เลือกรับเป็นบุคคลแห่งปีเลยครับ ซึ่งการจะเลือกมาเนี่ยนะมันก็มาจากทุกแวดวงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารประเทศเอง หรือว่าจะเป็นดารานักร้องก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นนักธุรกิจเป็น CEO ผู้บริหารต่างๆเนี่ยเป็นไปได้หมดเลยครับ เพราะคนเหล่านี้เนี่ยสามารถสร้าง Impact ให้กับโลกได้ทั้งนั้น แต่ Impact ที่สร้างเนี่ยมันอาจจะเป็นคนละด้านกันนะครับ แบบว่าเปลี่ยนการเมืองโลกไปเลยนะครับ หรือว่าก่อให้เกิดเหตุการณ์สำคัญต่างๆ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลก สร้างเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกใบนี้มา มันมีหลากหลายแง่มุมนะ ซึ่งทุกปีเองเนี่ยนิตยสารไทม์นะก็จะจัดอันดับขึ้นมาเป็นแคนดิเดตมานะ แล้วก็จะเลือกมา1คนที่จะเป็นบุคคลแห่งปีประจำปีของทุกปี บางปีเนี่ยอาจจะไม่ได้มีคนเดียวนะ อาจจะเป็น2คนบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่ปีกันไปนะครับ อย่างในปีที่แล้วเองเนี่ยก็เป็นตัวของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้แล้วก็มีการยกแบบจิตวิญญาณแห่งยูเครนด้วยนะแบบ Spirit of Ukraine เนี่ยก็นับว่าเป็นบุคคลแห่งปีด้วยเหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าจะย้อนกลับไปในปี 2021 ก็เป็นตัวของอีลอน มัสก์นะครับผมอันนี้ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ถูกไหมว่าเขาเนี่ยจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกได้มากมาย ในปี 2020 เองเนี่ย2คนนะครับก็คือประธานาธิบดีแล้วก็รวมไปถึงรองประธานาธิบดีนั่นก็คือตัวของโจไบเดนแล้วก็กามาลาแฮร์ริสที่ได้รับเลือกตั้งแล้วก็ชนะตัวของโดนัลด์ทรัมป์มาได้ครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมในปี 2019 ก็เป็นเด็กก็ได้เหมือนกันนะเป็นตัวของเกรตาทุนเบิร์กนะครับผมนักเรียกร้องด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเอง โดยเธอได้รับเลือกจากการที่เธอเนี่ยได้ทำการหยุดเรียนมาประท้วงเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องโลกร้อนนะครับผมอันนี้ก็ทำให้เธอได้รับการรับเลือกจากไทม์ไป แล้วในปีนี้ล่ะเป็นใครกันนะครับผมบอกกันเลยว่าปีนี้เองเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวสุดๆไปเลยนะครับ เรามาลองพูดถึงแคนดิเดตให้กับทุกคนได้ฟังกันก่อนแล้วกันว่าแคนดิเดตที่เขาเลือกมาเป็นแบบแคนดิเดตสุดท้ายเนี่ยมันมีใครกันบ้างนะครับผมก็บอกไว้เลยว่ามาจากหลากหลายสายมากเลยนะ คือมันแบบมันเยอะจริงๆอ่ะ มีตั้งแต่แบบตัวของวลาดิเมียร์ปูตินนะครับ อันนี้ก็คงรู้กันอยู่แล้วว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ใน list นี้ได้ ก็เรียกได้ว่าทรงอิทธิพลกับโลกใบนี้มากจริงๆ หรือว่าตัวของสีจิ้นผิงนะครับ หรือว่าตัวของแซม CEO ของ OpenAI และรวมไปถึงกษัตริย์ชาร์ลที่ 3 ของอังกฤษ นอกจากนี้เองก็ยังมีนักร้อง pop star ชื่อดังของโลกที่มั่นใจว่าคนทุกคนน่าจะต้องเคยฟังเพลงของเธอ นั่นก็คือตัวของ Taylor Swift นั่นเองครับ และท่านผู้ชมลองทายดูว่าใน list นี้เนี่ยใครจะได้เป็นบุคคลแห่งปี ประจำปี 2023 กัน ใน list นี้เองเนี่ยตัวของปูตินเคยได้แล้วนะครับผมในปี 2007 แล้วมาดูกันดีกว่าว่าในปีนี้ใครจะเป็นผู้ชนะรางวัลบุคคลแห่งปีของนิตยสารไทม์คำตอบก็คือตัวของ Taylor Swift นั่นเองครับ เฮ้ย โอ้โห เทเลอร์ สวิฟต์นักร้องที่เรียกได้ว่าเป็นนักร้องแห่งยุคเลยถูกไหมเป็นนักร้องที่เป็นเหมือนตัวแทนของเพลงป๊อปบนโลกใบนี้ของยุคของผมเลยก็ว่าได้นะโตมาเนี่ยโตมากับเพลงของเธอเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่ Love Story เป็นแบบ You Belong With Me หรือว่าแบบเพลงใหม่ๆหน่อยอย่างเงี้ย Blank Space หรือว่ามาในอัลบั้มล่าสุด Cruel Summer คือมันมีเพลงของเธอเยอะมากๆได้ยินเนี่ยแทบจะร้องกันได้ทุกเพลงเลยเลยครับและในปี 2023 เองเนี่ยตัวของเธอก็มีทัวร์คอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่โคตรๆด้วยนั่นเองและกลายเป็นทัวร์คอนเสิร์ตที่มีรายได้เนี่ยมากที่สุดตลอดกาลเลยนะครับนั่นก็คือ The Era Tour นั่นเองนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยตัวของเธอก็เป็นเหมือนแบบยุคสมัยเลยอะของแบบเพลงเป็นแบบเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของเพลงเลยนะครับก็นับได้ว่าตัวของเธอนี้นะครับผมก็เหมาะสมแล้วล่ะที่เป็นบุคคลแห่งปีจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมตัวของเธอเคยปรากฏออกมา2รอบแล้วเลยครับผมในฐานะของบุคคลแห่งปีเพราะว่าถึงแม้ว่าในปี 2023 จะเป็นครั้งแรกที่เธอได้แบบเดี่ยวๆเนี่ยนะครับแต่ตอนปี 2017 เนี่ยทาง Time จัดให้กลุ่มคนที่เรียกกันว่า The Silent Breaker เนี่ยนะครับก็คือเหล่าคนดังที่ออกมาต่อต้านการกระทำทางเพศการแบบล่วงละเมิดทางเพศได้รับรางวัลนี้ไปซึ่งก็ประกอบไปด้วยนักแสดงหรือว่านักร้องหลายๆคนนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงบุคคลอื่นๆด้วยอย่างแบบ software engineer อะไรแบบนี้ซึ่งหนึ่งในกลุ่มของ Silent Breaker เนี่ยก็มีตัวของ Taylor Swift อยู่ด้วยนั่นเองนะครับก็นับได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลต่อโลกใบนี้มากๆจริงๆแล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็รวมไปถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกเลยแหละครับเดี๋ยวเธอก็จะมาเล่นคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยคนไทยหลายๆคนเนี่ยก็ยินดีแบบแย่งกันกดตั๋วเพื่อที่จะบินไปดูเธอเลยจริงๆตัวของเธอเคยเกือบจะจัดคอนเสิร์ตที่ไทยแล้วตอนนั้นผมกดบัตรมาด้วยนะครับผมกดได้ด้วยแต่สุดท้ายนะครับตัวของเธอยกเลิกคอนเสิร์ตไปก็เสียใจมากๆเลยและในรอบนี้เนี่ยไม่ได้ไปนะครับผมเพราะว่าโอ้ช่วงนี้ไปดูคอนเสิร์ตเยอะมากเลยนะครับก็นับได้ว่าขอแสดงความยินดีกับตัวของ Taylor Swift ด้วยยังไงในวันนี้ก็หมดเวลาลงเท่านี้นะครับผมหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาท กับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ